สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ตลาดตอนเย็นพี่น้อง พาพี่น้องไปซื้อกับข้าวครับ
ไปมาเห็น บ่เห็นกันจักเทื่อ มาเห็นแบบใส่เสื้อคือกันบัดนี้ เอาพอดีเลยเนี่ย นี่หยังนี่
50 บาท
เอาหมดนี่บ่ได้บ่
นี่เป็นไก่นะพี่น้อง อาหารทะเลครับ สดๆ นะครับ กับแกล้มนะครับ เมื่อกี้เอาไป 5 โลแล้วครับ ทะเลใหญ่สุดนะครับ อยู่แถวจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เป็นเจ้าของร้านนะครับ หล่อๆ สวยๆ นะครับ มองครับ ใครอยากได้นะครับ
หยิบไปเลยนะลูก
วันนี้คนเยอะ เยอะมากเลย
ขอหน่อย 20 บาทได้ไหม
ซอยนี้คนหลายนะ นี่เป็นอาหารสุกนะครับ
ชิมได้นะคะ
แต่ขี่ซาเล้งอยู่ซื้อแล้วกลับมาน่ะ แม่อ้วน
เป็นร้านอาหารขาหมูนะพี่น้อง พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกๆคนมีความสุขนะครับ
มันแบบว่า
ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ
เอากันน่ะเอาสีไหนเอาเหมือนกัน
ขอหยุดการไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องกลับไปทำกับข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ